สวัสดีครับผมกานต์เองครับ
สวัสดีครับผมพี่ขุนเขานะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับรายการ
สมองสมองมาแล้ว สลับนิดหนึ่งมาแล้วสมองสมอง
พี่ขุนเขาเป็นนักจิตวิทยาที่ชื่อดังมากนะครับเขียนหนังสือ bestseller อยู่หลายเล่มเลยเราจะเอาคอมเมนต์ของน้องๆเนี่ยมาตอบคำถามเดี๋ยวนะขอพูดใหม่ได้ไหม
ได้
<laughs> รายการของเรานะครับจะเป็นรายการที่จะเอาคอมเมนต์ของน้องๆนะครับมาตอบคำถามน้องๆกันเป็นคำถามเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับใจอะไรอย่างนี้นะฮะวันนี้ครับมีคนถามมาว่า
เรื่องอะไรตื่นเต้นนะเนี่ย
จีบหญิงไม่ติดครับไม่มีอะไรดีจะทำยังไงให้สาวๆสน้ใจ
โอ ตายแล้วน้องวีรวิทย์
เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าการจีบหญิงกับจีบผู้ชายไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
การที่ผู้หญิงจีบผู้ชาย
คนละเรื่อง
มีเทคนิคแบบหนึ่งการที่ผู้ชายจีบผู้หญิงก็มีเทคนิคอีกแบบหนึ่ง
งั้นเราวันนี้เราจะเอาเรื่องผู้ชายก่อนครับ
ซึ่งสำหรับน้องวีรวิทย์เนี่ยเคล็ดลับที่พี่ให้ง่ายที่สุดเลยนะฮะถ้าน้องอยากจีบหญิงติดเนี่ยคือน้องต้องไปแปลงเพศคือน้องต้องไปแปลงเพศ
คือน้องต้องไปแปลงเพศ
แล้วไปเป็นเพื่อนกับเขา ไม่ใช่วิธีการสำคัญที่สุดวิธีการที่น้องต้องเลิกเป็นขอทาน
น้องเขาชุดนักเรียนนะพี่
ไม่ใช่ขอทานแบบนั้น
ไม่หน้าเขาทรงผมมีหน่อยว่าหล่อนะ
อ๋อไอ้บ้าน้องวีรวิทย์คำว่าขอทานหมายความว่าไงน้องการรู้ไหมชายหนุ่มทุกคนฟังพี่ขุนเขาดีๆ
ครับ
การเป็นขอทานคือการที่เราเนี่ยเรียกร้องให้อีกคนหนึ่งเนี่ยมารักเราน้องอาจจะคิดว่าการที่เราเนี่ยส่งของนะซึ่งพี่เคยทำบ่อยมากแต่ก่อนเนี่ยพี่ขอยอมรับเลยวิธีการจีบสาวของพี่สมัยก่อนเนี่ยทำของให้ก่อนเกินดอกไม้แล้วแบบไปประเคนอ่ะไปประเคนนะแบบเนี้ยมารักฉันเถอะ
เสี่ยวเหี้ยเหี้ย โคตรเสี่ยว
เธอมาเป็นแฟนฉันเถอะ
อันนี้พูดอย่างนี้เลย
แน่นอนว่านั่นก็คือสิ่งที่ผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกได้ซึ่งเมื่อกี้น้องการบอกเซียวซึ่งแน่นอนว่าเราเองเนี่ยหลายคนเนี่ยทำอย่างนั้นคือเราเนี่ยอยากไปจีบเราก็แบบสวัสดีครับผมชอบคุณมากเลยมันน่ากลัวน้องนึกออกปะ
อ๋อ อย่าไปเสี่ยวอย่าไป
คือ อย่าไปเนาะ
อย่าไปแบบโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะอย่างนี้ไม่ได้เพลงนี้เลิกฟังแม่งเลย
เดี๋ยวนักร้องก็มาฟ้องน้องนะแต่ถ้าจะเลิกฟังก็ไม่เป็นไรนะน้องต้องเลิกเป็นขอทานความรักการเป็นขอทานความรักเนี่ยเป็นได้หลายรูปแบบนะครับ
เดี๋ยวพี่อะตอม ครับ ยังไงฮะ
น้องต้องเข้าใจก่อนว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบเราเนี่ยจากการที่เราเนี่ยเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความเท่เอาน้องนึกภาพง่ายๆเคยจับผีเสื้อไหมครับน้องการเคยได้จับผีเสื้อไหม
ต้องทำอะไรโลกสวยขนาดนั้น
ทุกคน
ว้าวผีเสื้อน่ารักจังเลย
ได้เวลาจับผีเสื้อน้องจะเห็นว่ายิ่งน้องวิ่งไล่จับเท่าไหร่เนี่ย
มันจับยากนะ
มันจับยากมันจะบินหนีมันจะแบบโอ้โหแต่ถ้าน้องสามารถจะสร้างสวนที่สวยหรือนะครับเอาดอกไม้มาติดให้เต็มตัวเลยน้องก็ไปยืนอยู่กลางแจ้งน้องอย่าไปทำนะเหมือนคนบ้าน้องจะเห็นว่าผีเสื้อเนี่ยมันจะบินมาหาน้องเองผีเสื้อเนี่ยแทนผู้หญิงทีนี้เวลาที่น้องอยากจะไปไล่จับผีเสื้อเนี่ยมันมักจะบินหนีน้องไม่ใช่ทุกกรณีแต่พี่บอกเลยว่า9ใน10เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้อยากมาให้เราไล่ตามเขาแล้วไล่ขอความรักจากเขาอะมันดูแล้วมันไม่มีเสน่ห์แต่ถามว่าน้องจีบได้ไหมน้องจีบได้ครับแต่น้องต้องจีบจากพื้นที่ที่ไม่ใช่ขอทานแต่เป็นการเชิญเข้ามาในชีวิตที่น่าสนใจถามว่ามันคืออะไรถ้าเกิดน้องเนี่ยมีชีวิตที่ดีเท่อะพูดง่ายๆว่าอ่ะเนี่ย
ว้าว ครู
ทำ YouTube คู่การงานที่ดี
แต่งหนังสืออย่างงี้
เขียนหนังสือสัก5 เล่มแบบนี้ <laughs> ทำไมผู้หญิงถึงได้กรี๊ดนักร้องกรี๊ดดาราเป็นนักกีฬานักธุรกิจที่มีแบบรถมีอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขามีชีวิตที่น่าดึงดูดเฮ้ยน่าค้นหาโอ้โหคนนี้ทำอะไรอ่ะเขาร้องเพลงอยู่บนเวทีเขาอยู่ในหน้าจอโทรทัศน์เขามีธุรกิจ30ธุรกิจเห็นไหมมันมีความเท่อยู่แต่ถามว่าน้องจะต้องเป็นดารานักร้องนักธุรกิจไหมไม่จำเป็นน้องการถึงแม้ว่าหน้าของพี่สองคนเนี่ยเป็นได้แน่นอน <laughs> น้องบอกอายว่ะพี่ไม่อายนะครับถ้าเราไม่อายในสิ่งที่เราเป็นเนี่ยเสน่ห์มันก็จะเพิ่ม <laughs> น้องวีรวิทย์น้องอย่าไปไล่จับผีเสื้อมากน้องทำชีวิตของน้องเนี่ยให้มีเสน่ห์น้องจะทำอะไรก็ได้อย่างเช่นทำหุ่นให้ดีหากิจกรรมที่ตัวเองรักผู้หญิงเนี่ยจะชอบผู้ชายที่มีเสน่ห์ที่สุดก็คือผู้ชายที่มีกิจกรรมที่ตัวเองเนี่ยรักและทำมันได้เก่ง
การเป็นขอทานนี่หมายถึงว่าขับรถไปรับไปส่งไปรอทุกวี่ทุกวันเอาอกเอาใจดีเรียกว่าเป็นขอทานนะพี่
ไม่นะครับคือหลายคนเนี่ยจะเข้าใจผิดการเอาใจใส่เนี่ยไม่ใช่การเป็นขอทานการจะเป็นขอทานหรือไม่มันเกิดจากความตั้งใจของเราสมมติน้องคิดดูนาย A กับนาย B ชื่อมันเชยจังเลยนายขนุนกับนายทุเรียนแล้วกันสมมตินายขนุนเนี่ยนะครับต้องการไปจีบสาวแล้วเขาเอาดอกไม้ไปให้ผู้หญิงเขาเอาไปให้เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยมีฐานะแล้วเขาอยากจะเอาไปให้เพราะมันเป็นวันวาเลนไทน์แล้วเขาเนี่ยก็แค่ขับรถไปผ่านไปแล้วก็แบบว่าคงจะดีนะถ้าเธอได้รับดอกไม้ช่อนี้ไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วแบบเท่ๆเลยนะแล้วผู้หญิงก็ออกมาแล้วบอกสวัสดีครับ
อินเตอร์มาก
ผมเอาดอกไม้ช่อนี้มาให้คุณนี่ผู้หญิงก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นคือน้องทุเรียนน้องคนแรกนั่นคือแม่ขอทานถ้าขอทานนะครับเหมือนกันเลยน้องไปด้วยช่อดอกไม้ไปแล้วมาก่อนละตื่นเต้นแล้วเขาจะรักเราไหมเขา
เท่เลย เต้น ไปรอตั้งแต่6 โมงเช้า
ตั้งเต็นท์รอตอนตี 4:30ซึ่งขอโทษนะพี่กับเพื่อนๆพี่ก็เคยทำพอไปรอปุ๊บตอนแรกน้องต้องเข้าใจจิตใจน้องเนี่ยคือน้องอยากให้เขามารักเรา อยากมากถ้าเขาไม่มารักเราเนี่ยโลกน้องทั้งใบจะแตกสลายน้องคิดถึงเขาทุกวันน้องไม่ไหวแล้วน้องอยากจะ
อืม อืม โพส status แบบโพสก่อนแบบโอ้ยไม่ไหวแล้ว
แบบ กดแบบดูแอบไปส่องเฟซบุ๊กเขาดูรูปเขา save เขามาคิดถึงนอนฝันทุกวันแล้วน้องคิดว่าน้องจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้อย่างไรถ้าจิตใจน้องเนี่ยยังมีลักษณะที่คล้ายการขอทานคือขอความรักถามว่าน้องจะมีเสน่ห์ไหมไม่ครับเขาออกมาเจอหน้าน้องเอาละน้องการสวัสดีครับ ผมชอบคุณมานานมากแล้วอะ
ช่วยรับไปด้วยครับ
โหน้องเอ้ยเขาวิ่งหนีเร็ววิ่งกว่าวิ่งหนีซองบุหรี่ที่มีไอ้ปากแหว่งนั้นติดอยู่แล้วน้องจะเข้าใจว่าน้องสามารถจะดูแลเอาใจใส่สาวๆและผู้หญิงได้และควรทำนั่นคือความเป็นสุภาพบุรุษแต่ถ้าน้องทำจากการที่น้องอยากจะใช้เขาเป็นเครื่องมือในการสร้างความสุขให้ตัวเองอย่าใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือในการสร้างความสุขให้ตัวเองเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงเขารู้ว่าถ้าน้องเนี่ยขาดเขาแล้วน้องจะขาดใจน้องจะเป็นจะตายแล้วชีวิตน้องไม่มีอะไรทำที่ดีไปกว่าการไปนั่งรอตั้งแต่ตี
แห้วแน่นอน อ๋อ
4:30แล้วเอาดอกกุหลาบไปรอเขาอยู่เสน่ห์น้องจะลดทันทีแต่ถ้าน้องชีวิตดีมีรถขับมีบ้านอยู่มีการงานทำแล้วน้องแค่อยากจะเตะจุยอยู่หน้าออฟฟิศเขาสักหน่อยแล้วดูสิ
เตจุย
จะออกมาหรือเปล่าไม่ออกก็ไม่เป็นไรฉันก็มีงานทำไม่มา5 นาทีเหรอสายแล้วนั่นไปทำงานต่อดีกว่าการที่เราจะไม่เป็นขอทานพี่สรุปให้เลยมันเกิดจากใจใจน้องต้องไม่ขอความรักจากคนอื่นแต่น้องต้องเป็นผู้ให้ความสุขเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงเขารู้สึกได้ว่าเขาอยู่กับน้องแล้วเขารู้สึกปลอดภัยปลอดภัยคือว่าเฮ้ยคนนี้แม่งไม่ใช่จะมาเอาอะไรไปจากฉันไม่ใช่จะแบบดึงดูดฉันไปในชีวิตแล้วบอกว่า
ครับ อ่า รู้สึกว่าเราได้อะไรมาจากเข อะไรอย่างนี้
นั่นแหละน้องเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่ผีเสื้อและสัตว์มากมายน้อยใหญ่สวยงามต่างๆพร้อมจะบินมาเกาะนั่นแหละครับคือวิธีการจีบสาวหรือจีบหญิงที่ดีและได้ผลที่สุดจากนักจิตวิทยาอย่างพี่
อารมณ์เหมือนผมเคยได้ยินคำหนึ่งเขาบอกว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบแบดบอยวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจริงๆผู้ชายไม่ได้แบดบอยแค่อาจจะเท่หรืออาจจะแบบมีเสน่ห์ของเขาเองไม่ได้มาตามจีบมาเป็นผู้ชายแสนดีโคตรๆอย่างนั้นใช่ไหมการเป็นผู้ชายแสนดีโคตรๆนี่บางทีมันไม่มีเสน่ห์
ที่น้องกานต์พูดเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆหลายคนเนี่ยชอบจะสงสัยว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบแบดบอยแล้วสาบแช่งนะ
เออหรือผู้หญิงชอบคนเลววะ
เรามันดีเกินไปนี่
เออเออเออ
ผู้หญิงอ่ะก็ยังไงก็ชอบคนแบดบอยอยู่แล้วชอบคนเลวๆนั่นตูเลวดีกว่านะแล้วไปชดชีวิตดิแล้วเลยพยายามไปเลวดิแต่เลวล้มเหลวดิ
เออ เออ
<laughs> น้องไม่ต้องไปเลวน้องไม่ต้องไปแบดบอยแก่นของมันไม่ใช่ว่าน้อง bad หรือ good แก่นของมันคือความที่แบดบอยเนี่ยเขาดูมีเสน่ห์เพราะเขาไม่เป็นขอทานการจีบสาวเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นคำพูดที่ผิดอยู่นิดนึงจริงๆมันต้องใช้คำว่าสร้างเสน่ห์ดึงดูดสาวถึงจะถูกกว่า
อ๋อ
นั่นแหละ
งั้นผมขอถามอีกนิดนึงสงสัยมากพี่ภูสมมติว่ามีผีเสื้อบินอยู่20ตัวผมอยากจีบผีเสื้อตัวที่3ผมทำสวนของผมสวยแล้วจะทำยังไงถ้าแบบผีเสื้อตัวที่3มันไม่บินมาแม่งบินมาทุกตัวเลยยกเว้นตัวที่3มันคัดผีเสื้อได้ไหม
วิธีน้องง่ายสุดนะต้องเอาปืนมายิงผีเสื้อปืนมายิงผีเสื้อ
ครับ จนเหลือตัวที่3จนมึงบินมาจนได้อย่างงี้ใช่ไหม
และอย่าลืมใช้ปืนกลแบบคลิปแรกสำหรับผีเสื้อที่น้องกานต์ถามถ้าน้องอยากจะจีบใครคนหนึ่งแบบสักคนเดียวอะไม่เอาใครก็ได้อะแต่ไม่ใช่ใครก็ได้ขอให้น้องตั้งใจที่จะดูว่าชีวิตของน้องเนี่ยดีพอสำหรับผีเสื้อตัวนั้นหรือยังจบ
เออ ใช่ใช่
ยิ่งผีเสื้อตัวไหนสวยงามเท่าไหร่บินนะครับอย่างงดงามสง่างามเท่าไหร่
อ่า
ลายสวยเท่าไหร่ตัวใหญ่เท่าไหร่
อืม
มันยิ่งต้องการดอกไม้ที่งดงามคู่ควรถ้าน้องปลูกกุหลาบมาแล้วน้องกุหลาบน้องแบบ เน่าๆแล้วมันก็แบบเปื่อยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วน้องจะไปดึงดูดผีเสื้อราชินีอย่างเงี้ยไม่มีทางน้องอยากดึงดูดผีเสื้อตัวไหนสวนน้องดอกไม้น้องยิ่งต้องงดงามแล้ว
อ่า อืม ทำสวนให้เหมาะกับผีเสื้อพันธุ์นั้น
ถูกต้องสรุปได้ดีมากแต่ถ้าน้องไปไล่จับผีเสื้อตามสวนต่างๆพี่บอกได้เลยว่ามันจะบินหนีน้องตลอดกาล
โอเคครับวันนี้เราก็ได้สาระมาพอสมควรนะครับจากพี่ภูเรื่องการจีบสาวเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอเรื่องการจีบผู้ชายบ้างเล่าได้ใช่ไหม
แล้วพี่จะไปรู้ได้ไงเนี่ย
ปกติแฟนพี่เป็นผู้ชาย
<laughs> พูดได้ครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยพี่จะมาบอกให้เคล็ดลับว่าอ้าวแล้วสาวๆล่ะแล้วเราผีเสื้อล่ะจะดึงดูดสวนสวยได้หรือเปล่า
อ่ะ ครับ สวน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับและสำหรับใครที่คิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์เนี่ยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้นะครับ
Subscribe สับเข้าไป
subscribe subscribe เย่นะครับผม
เลยโอเค
และใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆนะครับกดที่ตัว i ข้างบนนี้เลยครับ
ถูกต้องนะครับตัว
ตัว i ครับ
I กดเข้าไปกดเข้าไป
ครับเห็น i ไหมฮะ กดเลยครับกด
I love you.